สนับสนุนรายการโดย ปริ้นถูกดิจิตอล เริ่มต้นใบละ 2 บาท ล้างอาจรูปจากมือถือ ทำป้ายไวนิล ภาพสวยส่งงานไว สนใจติดต่อ 088-817-5545 หรือแอดไลน์ผ่าน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ คุณแรกสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่เนตรแล้วก็สวัสดีปีใหม่ครอบครัวพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนด้วยครับ
โอ้โห ชื่อเรื่องว่าสมิงจำปาวัด เรื่องราวเป็นไง เรื่องนี้เชิญครับ
คือปกติเนี่ยผมก็เคยเล่าเรื่องป่ามาประมาณนึงแหละโดยเรื่องป่าในบ้านเราอ่ะส่วนใหญ่ผมจะบอกเสมอว่ามันเป็นเรื่องราวแฟนตาซีบางทีมันเหนือจินตนาการใช่ไหม
อืม ครับ
แต่เรื่องเสือเรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในหน้าประวัติศาสตร์
เออ
ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศเนปาลและประเทศอินเดีย อย่างนอกจากนั้นยังไม่พอพี่เนตรยังสำทับด้วย Guinness Book ด้วยนะครับเป็นสถิติ
โอ้โห
Guinness Book ที่บันทึกไว้ด้วยว่า เสือตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงสามารถฆ่าคนไปกิน400กว่าคนน่ะ
เหมือนจะเคยได้ยินนะเรื่องนี้แต่นานมาแล้วนานมาแล้ว
ดังครับดัง ใช่ครับเรื่องนี้ดังมากดังมากแต่ว่าอาจจะไม่ได้หยิบมาพูดกันเพราะมันเป็น
อืม
เรื่องราวของต่างประเทศเนาะแต่ว่าถ้าเรามองในมุมบ้านเราคือถ้าเสือเนี่ยกินคนได้ขนาดเนี้ยไม่ธรรมดาแล้ว
อืม อืม
บ้านเราจะมองเป็นเสือสมิงใช่ไหมพี่ด้วยความเชื่อว่าวิญญาณของคนที่ถูกกินเนี่ยจะมาสิงอยู่ในตัวเสือแล้วทำให้แบบเขาสามารถจำแลงแปลงกายมาหลอกล่อผู้คนไปกินได้ซ้ำๆอีก
ครับ อืม
ประมาณนี้แต่ที่เมืองเขาเนี่ย มันกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นความที่น่าสะพรึงกลัวแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นเองเดี๋ยวเรามาว่ากันเลยนะครับ
อืม ได้ครับ
เรื่องเสือจำปาวัดเนี่ย เป็นเสือโคร่ง สายพันธุ์เบงกอลขนาดใหญ่เพศเมีย
อืม
แล้วก็ ที่ว่าเขาเรียกกันว่าเสือจำปาวัดเพราะว่าเรื่องเนี้ย มันมาพีคและเกิดขึ้นแบบจุดสุดท้ายเนี่ยมาจบที่เมือง จำปาวัด
อา
ซึ่งอยู่ในรัฐ เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจอยู่ในรัฐหนึ่ง เขาเรียกว่ารัฐอุตตรขัณฑ์ในประเทศอินเดีย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการที่เสือเนี่ย มันออกล่าคนโดยมีพฤติกรรมที่ผิดแผกแตกต่างจากเสือทั่วๆไป
อืม
ปกติเราจะเห็นเสือเนี่ยเข้าโจมตีคนอย่างในบ้านเราก็แต่เมื่อมันหิวอดอยากจริงๆ
ครับ
แล้วมันจะล่ากลางคืน แต่เสือตัวนี้ ล่าเฉพาะตอนกลางวัน
อ้อ
แล้วไม่สามารถมีใครเนี่ยจะตามสะกดรอยจับได้
ๆครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเลยว่า ครั้งแรกเนี่ยซึ่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นในประเทศเนปาลก่อนนะพี่
อืม
เกิดขึ้นในราวปีคศ 1903หรือว่าบ้านเราก็เป็นพศ 2446
ครับ
เสือขนาดใหญ่ตัวหนึ่งเนี่ยเริ่มสังหารมนุษย์ โดยการ ออกมาฆ่าไปกินทางตะวันตกของประเทศเนปาล จนกระทั่งเขาเรียกว่า ทำให้ คนที่นั่นหวาดกลัวมากมันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งชื่อหมู่บ้านวลูปันอยู่ใกล้กับเทือกเขาหิมาลัยที่เนปาลนั่นเองซึ่งเป็นการเริ่มต้นสังหารครั้งแรก
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คือชาวบ้านที่นั่นเนี่ย ก็เริ่มรู้สึกว่า ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
อืม
เสือออกมาคาบคนไปกินแบบ ติดติดกันจนกระทั่ง ยอดของคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับ
จากหนึ่งเริ่มขึ้นมาเป็นหลักสิบจนกระทั่ง ขยายวงมาเป็น50คนพี่เนตรภายในระยะเวลาแบบอันรวดเร็วมากทำให้ทางการเนปาลเนี่ย
อ๋อ โอ้โฮ
ได้รับการร้องเรียนความเดือดร้อนของชาวบ้านซึ่งสมัยนั้นก็แน่นอนแหละเขาทำอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ที่นั่น
อืม
จึงต้อง ใช้พรานจำนวนมาก คือรวบรวมพรานฝีมือดีที่เนปาลที่นั่น ออกล่าเสือตัวนี้เพื่อที่จะหยุดมันให้ได้เพราะว่าชาวบ้านโดนฆ่าไปกินเดือดร้อนมาก
อืม
แล้วด้วยความที่ว่า พรานที่ส่งไปล่าเสือตัวเนี้ยในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ย ไม่มีใครแกะรอยและตามล่าได้เจอตัวเขาเลย แต่ชาวบ้านเนี่ยถูกฆ่าไปกินไม่หยุด
อืม
จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยยอดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่เนตร เพิ่มขึ้นจนกระทั่งเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ยร่วมๆ100คนแล้วจากตะกี้50คนเร็วมากจนกระทั่งทางการเนปาลรู้สึกว่าไม่ได้ละมันเป็นเรื่องน่ากลัวแล้วชาวบ้านเดือดร้อนมาก
ครับ
จึง รวบรวมกองกำลังทหารที่มาถึงทหารแล้วนะเข้าสู่ในส่วนของทหารแล้วส่งทหารแล้วก็ยังเพิ่มจำนวนของพรานฝีมือดีเนี่ย
อืม
ออกตามปูพรมแกะรอยเพื่อจะหยุดเสือตรงนี้ให้ได้เพราะว่าชาวบ้านเสียชีวิตเยอะมากๆในเวลารวดเร็วนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีกองกำลังหลายๆกองกำลังเนี่ยลงพื้นที่เพื่อจะล่าเสือให้ได้แต่ก็แกะรอยไม่น่าเชื่อว่าจะแกะรอยเขาไม่เจอเลย
อืม
ตามเสือยังไงก็ไม่เจอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันกลับมีกองทหารกองหนึ่งพี่เนตรที่เนปาลพร้อมกับพรานผู้ชำนาญการในการไล่ล่าเนี่ย
ครับ อืม
ได้ยิงปะทะกับเสือในระยะใกล้ชิด
อ้อ
จนกระทั่งเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกลง ในหน้าประวัติศาสตร์ของเนปาลว่า ได้ยิงปะทะกับเสือขนาดใหญ่ซึ่งฆ่าคนไปกินเป็นร้อยแต่
ครับ
ก็เขาเรียกว่าไม่สามารถหยุดเขาได้
อืม
จนกระทั่งคนเนปาลที่อยู่แถบนั้นอ่ะ เขาพูดเริ่มลือกันว่าเสือตัวเนี้ย มันคือเสือปีศาจ
อืมอืม
ความเชื่อของชาวบ้านคือมันสามารถล่องหนได้เพราะไม่มีใครจับมันได้เลยไม่มีใครยิงมันได้เลย
ครับ
จนกระทั่งมีหน่วยทหารหน่วยหนึ่งซึ่งหน่วยเนี้ยนำทีมโดยหมวดอาลีแล้วก็จ่าราชันพร้อมด้วยพรานเสลาซึ่งพากันเดินทางจุดพิกัดก็คือทางด้านใต้ทางป่าชายป่าด้านใต้ของเนปาลนั่นเอง ทางหมวดอาลีกับจ่าราชันเนี่ย ก็เขาเรียกว่ารวบรวมกำลังทั้งหมดเนี่ยในหน่วยเนี่ย กับพรานเนี่ยร่วมๆ20คนพร้อมอาวุธครบมือ
อืม
ออกลาดตระเวนลักษณะที่ว่าสมัยก่อนเขาจะปูพรมเลยเนาะเดินแบบลาดตระเวนเรียงแถวกันเลยจนกระทั่งมาถึงช่วง
ครับ
ป่าแห่งหนึ่งซึ่งมันเป็นแบบเขาเรียกว่ามันเป็นป่าซึ่งมีเนินเขาเป็นหินเป็นชะง่อนหินเป็นอะไรเงี้ย ก็เดินมาเรื่อยๆพากันแกะรอยแต่ทีเนี้ยพรานด้วยความที่ว่าความเก่งของพรานลาเซลเนี่ยก็แกะรอยจนเห็นรอยเท้าเขา รอยเท้าเสือเบงกอลขนาดใหญ่แล้วก็ยังมีคราบเลือดด้วย
อืม
ก็ส่งสัญญาณว่ามันน่าจะอยู่ในบริเวณใกล้ๆนี่แหละ ให้ตามรอยไปเรื่อยๆ ทางด้านทหารที่เดินเขาเรียกว่าเรียงแถวก็คือกระจายกระจายกันเนี่ยพอไปถึงจุดๆหนึ่งเนี่ย ก็เริ่มส่งสัญญาณมือบอกกันว่าเจออะไรผิดปกติบางอย่างแล้ว
อืม
ส่วนทางด้าน พรานลาเชลเนี่ยก็แกะรอยตามความเชื่อของตัวเองว่าเฮ้ยเขาเห็นรอยเท้าและคราบเลือด จึงเนี่ยดิ่งนำหน้าไปทางชะง่อนหินแล้วใช้แนวหินเนี่ยเป็นที่อำพรางตัวค่อยๆแกะไปเรื่อยๆ
ครับ
กะว่ายังไงวันนี้ต้องเจอตัวเขาแน่นอนเลยเจอร่องรอยขนาดนี้ ทางด้านทหารที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยส่งสัญญาณมือบอกกัน บอกมาถึงทางด้านคุณจ่าแล้วก็ทางด้านหมวดอาลีว่าเจอบางอย่างทั้งหมดก็ไปตรงจุดนั้นที่ทหารส่งสัญญาณมือปรากฏว่า
อืม
พบศพผู้หญิง
อ๋อ
ชาวไร่ซึ่งหายไปจากหมู่บ้านในละแวกนี้ พบเป็นศพ โดนแทะกินบางส่วน
ครับ
ที่คอมีแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่แล้วก็น่าจะเสียชีวิตไม่นานมาก ทั้งหมดนี่ก็กำลังก็เรียกว่าดูแล้วก็ดูศพแล้วก็กำลัง รู้สึกว่ามันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วในการที่ตามล่าในครั้งนี้น่าจะเจอเขา
อืม
พอกำลังดูศพกันอยู่ได้มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากอีกฝั่งหนึ่งทางฝั่งแนวหินนั่นคือเสียงร้องของพาราเชนนั่นเองก็ตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วก็ร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวดทำให้ ทหารทำให้จ่าแล้วก็หมวดอาลีเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องรีบไปตรงนั้นพากันวิ่งถือปืนไป ขึ้นไปบนแนวหินแล้วปรากฏว่าภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าเนี่ย เป็นเสือ สายพันธุ์เบงกอลขนาดใหญ่โตเต็มวัยอายุประมาณ10กว่าปีเนี่ย
อืม อืม
กำลังถึง ฟัดฉีกร่างของพาราเซลอย่างแบบเขาเรียกว่าเมามันแล้วก็พาราเซลนี่จมกองเลือดแบบอยู่กับพื้นเลย ทางด้านหมวดอาลีก็บอกสั่งทุกคนว่า ยิงใส่ร่างเสือนั้น
เออ
ทั้งหมดเนี่ยยืนอยู่บนช่องหินแล้วก็ยิงลงไปใส่เสือที่กำลังฟัดฉีกร่างของ
ครับ
พรานลาเซลอยู่ซึ่งในระยะขนาดนี้ไม่น่าพลาดพี่เนตรมันไม่ไกลมากหรอก
อืม
แล้วปืนต้องร่วมๆ20กระบอก ยิงเข้าไปที่เสือตัวเดียวแต่ปรากฏว่าเสือตัวเนี้ยกระโดด หลบหายเข้าไปในชะง่อนหินที่แบบว่าใช้พรางตัวได้แถวนั้นหินมันเยอะมากเป็นร่องหิน
อืมอืม
ทหารนี่ก็พากันรีบลงไปดูศพของพาลาเซลที่จมกองเลือดอยู่กับ พื้นปรากฏว่าเขาขาดใจตายไปแล้ว
ครับ
เสียเลือดเยอะมากแล้วก็มีแผลเวอะหวะมากมาย ทางด้านหมวดอาลีก็เลยบอกว่าวันเนี้ย ต้องล่าให้ได้เพราะว่ามีคนตายกับเสือตัวนี้มามากพอแล้ว ในขณะที่กำลังพูดคำนี้อยู่ ยังไม่ขาดคำเลย ทางด้าน จ่าราเชนเนี่ยตะโกนบอกว่าระวัง ตะโกนบอกทุกคนให้ระวัง
อา
แล้วเนี่ยทุกคนหันไปตามเสียงปรากฏว่าภาพที่เห็นก็คือว่าเสือเบงกอลขนาดใหญ่ กระโดดลงมาจากชะง่อนหินน่ะ
ครับ
น้ำหนักเขาเยอะมากพี่เนตรเขากางเล็บแล้วลงมาที่ร่างของหมวดอารีพอดี กรงเล็บเนี่ยที่กางเนี่ยมันเข้ามาทางด้านลำคอด้านหลังด้วยน้ำหนักตัวของเขาซึ่งมันหนักมากอ่ะทำให้เปิดแผลขนาดใหญ่ที่ลำคอด้านหลังเลือดทะลักจนกระทั่งหมวดอารีเนี่ยทรุดลงไปแล้วก็ขาดใจตายคาที่เลย
อื ม ครับ
ทหารทั้งหมดช่วยกันยิงใส่ร่างเสือในระยะใกล้ๆเลยแต่ปรากฏว่ามันเร็วมากแล้วก็วิ่งหายเข้าโจรเข้าไปในแนวป่า ทำให้ทั้งหมดเนี่ย ตามแกะรอยเพื่อที่จะล่าให้ได้
ครับ
ก็ตามแกะรอยเข้าไปในแนวป่าจนกระทั่งโผล่ มาสุดเขตทางใต้เป็นแม่น้ำที่กั้นอยู่นั่นเองแล้วรอยเสือเนี่ยมาสุดเขตตรงแม่น้ำแล้วมันเป็น แม่น้ำที่มันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างเนปาลกับอินเดีย
อืม
ทำให้ทั้งหมดเนี่ยคาดเดาว่าเสือมันน่าจะข้ามแม่น้ำไปฝั่งนู้น
อา
ก็เลย ส่งข่าวให้ทางการอินเดียว่าให้ระวังนะเพราะว่ามีเสือกินคนขนาดใหญ่เนี่ยข้ามไปฝั่งนู้นแน่นอนให้ทางการอินเดีย ได้ระวังตัว ทางการอินเดียนี่พอได้รับข่าวก็โอเคละก็ค่อนข้างที่จะระวังมีเวรยามกวดขันแต่เรื่องนี้ก็เงียบหายไปพี่เนตร
อืม ครับ
แต่ความสงบสุขมันก็อยู่ได้ไม่นาน
อา
ที่นั่นน่ะ คือรัฐอุตตรขัณฑ์แล้วก็เป็นเมืองที่สงบสุขไม่มีเหตุเพศภัยเท่าไหร่เลยเป็นเมืองเกษตรกรรมธรรมดานี่แหละเป็นเมืองจำปาวัดนั่นเอง
อืม
อยู่มาไม่นานเสือตัวนี้ เริ่ม แสดง เขาเรียกว่าฤทธิ์เดชออกมาแล้วเริ่มออกมาคาบคนไปกินกลางวันแสกๆเริ่มคาบคนไปกินจนกระทั่งชาวบ้านที่ออกไปหาของป่าออกไปทำไร่ทำสวนเนี่ย
อา
เริ่มไม่กล้าละเริ่มกลัว ว่าจะโดนเสือคาบไปกินจนทางการเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าชาวบ้านร้องเรียนเข้าไปเยอะ
ครับ
ก็ส่งเขาเรียกว่าส่งกำลังเข้ามาช่วยเหมือนกันตอนแรกก็ส่งกำลังทหารทั่วไปเนี่ยเข้ามาช่วยแต่ก็แกะรอยไม่เจอ แต่ก็ยังโดนคาบไปกินเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว
เออ
ร่วมๆแค่ระยะเวลาไม่นานเนี่ย ร่วมๆเกือบเป็นร้อยคนเหมือนกัน
โอ้โฮ
ไม่น่าเชื่อว่าเสือตัวเดียวจะคาบคนไปกินขนาดนี้แล้วชาวบ้านมักจะพูดเสมอว่าเขาจะมาล่ากลางวัน
อ้อ ครับ
ซึ่งแถวนั้นเป็นป่าเนาะทำไร่ทำสวนเนี่ย แล้วในเช้าวันหนึ่งเป็นเช้าปกติ ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ในรัฐนี้
อืม
ก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยอยู่กันสองคนแม่ลูก แม่ก็เป็นหญิงวัยชราแล้วทางลูกก็เป็นลูกสาวอายุวัยเพียง16ปี
ครับ
เขามีชื่อว่าเปรมกาเทวี
อืม
ก็เป็นเขาเรียกว่าชาวอินเดียเป็นหญิงสาว26ปีกำลังเป็นสาววัยรุ่นเลยที่บ้านเขาเนี่ยก็จะปลูกผักสวนครัวทำไร่ทำสวน แล้ววันนั้นก็เป็นวันธรรมดาซึ่งก็ใช้ชีวิตตามปกติ ทางด้านเปรมกาเทวีเนี่ยขอแม่ของเธอบอกว่าขอมาเก็บพืชผักสวนครัวหน้าบ้านหน่อยที่จะเตรียมทำกับข้าวในมื้อเที่ยง แม่ก็บอกว่าให้ระวังนะเพราะช่วงเนี้ยเสือมันอาละวาดฆ่าคนไปกินหลายครอบครัวมากแล้วมีคนเสียชีวิตมากแล้วก็ห่วงลูกบอกว่า
อืม
ระวังตัวจริงๆเราไม่อยากให้ไปเก็บอะไรตอนกลางวันเลยเพราะมันชอบมาล่ากลางวัน ทางด้านเปรมกาก็บอกแม่ของเธอว่าไม่เป็นไรหรอกนี่เองออกไปหน้าบ้านเนี่ยเห็นสวนปลูกผักสวนครัวอยู่หน้าบ้านก็ไปจะไปเก็บผักนิดหน่อยไปเก็บผลผลิตนิดหน่อยมาทำกับข้าวเที่ยง แล้วเธอก็ออกไปเก็บผลผลิตหน้าบ้านซึ่งไม่ไกลมากเลยระหว่างบ้านกับแปลงผักสวนครัวของเธอนั้น แม่เธอก็ทำกับเตรียมกับข้าวเตรียมจะทำมื้อเที่ยงแล้วอยู่ๆแม่ก็ได้ยินเสียงลูกสาวนะร้องหวีดเสียงแบบหวาดกลัวแล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวดแม่วิ่งออกมา สิ่งที่เห็นก็คือว่าลูกสาววัย16ปี โดนเสือคาบอ่ะเสือใหญ่มากคาบเด็ก16ปีพี่เนตรคาบเข้าชายป่าอย่างรวดเร็ว
อืม ครับ
จนกระทั่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดังมากแล้วสะเทือนขวัญมากๆจนกระทั่ง ทางการเนี่ย ต้องขอความช่วยเหลือ จากทางอังกฤษซึ่งในยุคนั้นเนี่ย คือ อินเดียเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษนั่นเอง
อืม ครับ
แล้วก็ แจ้งความจำนงไปต้องการขออาวุธ ที่ทันสมัยแล้วก็
อืม
ทหารที่มีความสามารถสูงในการที่จะมาล่าเสือตัวนี้ให้ได้แล้วในที่สุดเรื่องนี้ก็ไปเข้าหูเขาเรียกว่า มียศทางทหารเนาะเป็นผู้พันของกองอังกฤษเขาชื่อว่า
ครับ
จิมคอร์เบตนั่นเองหรือว่า
อืม
ชื่อเต็มๆเขาคือเอ็ดเวิร์ดจิมคอร์เบตเป็นทั้งนายทหารยศนายพันของทางกองทัพอังกฤษยังเป็นพรานผู้มีความเชี่ยวชาญแล้วนอกจากนี้เขายังเป็นนักธรรมชาติวิทยาด้วยนั่นเอง
ครับ อืม
เขาก็สนใจในเรื่องของเสือกินคนตัวนี้มาก จึงยอมรับ ว่าจะมาจับเสือตัวนี้ ที่ทางด้านเนี่ยจำปาวัดให้
อืม
แล้วผู้พันจิมเนี่ยก็มาที่นี่ก็ได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านเป็นอย่างดีเลยแล้วชาวบ้านก็เริ่มให้ข้อมูลเกี่ยวกับเสือตัวนี้ว่าเสือตัวเนี้ยมักจะมีพฤติกรรมออกมาล่าช่วงกลางวัน แล้วเร็วมากไม่มีใครตามแกะรอยหรือว่า ยิงเขาได้เลยขนาดทหารของอินเดียก็จับเขาไม่ได้
อืม
จนกระทั่งต้องมาถึง มือของผู้พันจิมซึ่งมา ฟังเรื่องราวข้อมูลแล้วเนี่ยก็เขาเรียกว่าเก็บตัวฝังตัวอยู่ในจำปาวัด
ครับ
รอฟังข่าวว่าเจ้าเสือตัวดีเนี่ยมันจะออกมาล่าอีกตอนไหนเพื่อจะแกะรอยนั่นเอง และในที่สุดข่าวของเปรมกาเทวีหญิงวัย16ที่ถูกฆ่าไปกินก็ถูกส่งมาถึงผู้พัน
อืม
ผู้พันก็ด้วยความที่ว่าอยู่ในเมืองอยู่แล้วจำปาวัดนี่อยู่แล้วก็เลย เริ่มแกะรอยแต่ไปฉายเดี่ยวเลยทีนี้ด้วยความมั่นใจในฝีมือตัวเองและอาวุธที่ทันสมัยเป็นไรเฟิลของอังกฤษที่แบบตัวเองติดตัวมาเนี่ยกะว่ายิงอยู่แน่นอนด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองก็แกะรอยไปเรื่อยๆ
ครับ
จนเข้าไปถึงแนวหุบเขาค่อนข้างจะเป็นป่ารกทึบ ก็เริ่มเห็นแกะรอยเริ่มเห็นเหมือนกันเห็นรอยเท้าบ้างเห็นเลือดเป็นจุดๆเป็นระยะระยะก็แกะรอยไปตามนั้น จนกระทั่งเนี่ยในที่สุดไปพบร่างของหญิงสาววัย16ผู้โชคร้ายนั่นเอง เป็นร่างของเปรมกาเทวีซึ่ง
ครับ
ถูกกัด หลายจุดแล้วก็ถูกกินไปบางส่วนแล้วเป็นหญิงสาวที่แบบเป็นสภาพศพคือ
อือฮึ อืม
ก็เพิ่งตายไม่นานมากนักแล้วก็ถูกคาบมากินแล้วก็ทิ้งซากไว้
อืม ครับ
ในขณะที่ผู้พันจิมเนี่ยกำลังก้มดูเพื่อจะดูเขาเรียกว่าศพแล้วก็จะดูร่องรอยต่างๆเนี่ย สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพี่เนตร
อืม
รู้สึกว่าถูกจ้องมองอยู่ก็เลยหันมองไปทางแนวป่าปรากฏว่า
ครับ
เสือ เบงกอลขนาดใหญ่กำลังจ้องมาที่ผู้พันจิมซึ่งกำลังนั่งคุกเข่าดูศพเปรมกาเทวีอยู่ แล้วเสือเนี่ยแยกเขี้ยวเตรียมที่จะกระโจนเข้าใส่ทำให้เนี่ยผู้พันจิมเนี่ยคือด้วยความตกใจของเขาไงเขาไม่คิดว่าจะมาเผชิญหน้ากับเสือตัวนี้อย่างระยะใกล้ๆขนาดนี้แล้ว
อืม
มันมาแบบคือปกติเนี่ยมันจะกลัวคนเนาะแต่นี่เหมือนถ้าเป็นความรู้สึกของผมนะนี่คิดเองว่าเหมือนเขาวางเปรมกาเทวีไว้ล่อ
ครับ เออเป็นเหยื่อล่ออืม
แล้วเขา ก็จะ มาโจมตีแต่ด้วยความตกใจของผู้พันจิมก็เลยลั่นไกไป2นัดโดยที่ไม่ทันได้เล็งอ่ะด้วยความตกใจด้วยไม่คิดว่าจะมาประจันหน้ากันระยะขนาดนี้2นัดปั้งปั้งดังไปปรากฏว่าเจ้าเสือเบงกอลตัวเนี้ยก็โจนหายเข้าไปในป่า
อืม อืม
แล้วก็ทางด้านผู้พันจิมนี่ก็รีบออกมาจากบริเวณนั้นแล้วก็กลับเข้าสู่หมู่บ้านไปตั้งหลัก
อืม
ด้วยความที่ว่าโอ้โหโชคดีมากเลยที่แบบ เขาเรียกว่าไม่รู้ว่าจะถ้าเกิดมันเข้ามาจริงๆด้วยความยังไม่ทันตั้งสติเนี่ยเตงเนี่ยจะโดนทำร้ายหรือว่าจะโดนกัดจนเสียชีวิตหรือเปล่า ก็มาตั้งหลักที่หมู่บ้านและแจ้งข่าว ให้คนในหมู่บ้านในชุมชนที่จำปาวัดทราบว่าเขาไปเจอเสือตัวนี้และคิดว่า มันยังกบดานอยู่ไม่นานหรอก
อืม
อยู่แถวนั้นแหละไม่ไปไหนหรอกยังอยู่ตรงนั้นแหละแถวแถวละแวกนั้นไม่น่าจะไปไหนได้นานอะไรเงี้ยน่าจะวนเวียนเพราะว่าแถวหมู่บ้านเนี่ยเป็นแหล่งอาหารขนาดใหญ่ซึ่งทางการอินเดียบอกว่า
ครับ
ในระยะเวลาที่เขาฆ่าคนไปกินเนี่ยเราจะเรียกว่าการสังหารหมู่ยังได้เลย
อืม
มันเร็วมากแล้วหลังจากนั้นผู้พันจิมก็ขอให้รวบรวมคนเนี่ยพร้อมอาวุธครบมือเพื่อจะออก ล่าเสือในตอนเช้า พอเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านก็รวบรวมกำลังคนได้ร่วมๆ300คนพร้อมอาวุธปืนครบมือ แล้วก็เรียกว่าจะมีคนที่คอยถือกองถือเครื่องเคาะต่างๆสมัยนั้นเนี่ยพี่เนตร เขาจะเดินเรียงแถวกันเลย
อืม
คนเกือบ300คนเดินเรียงแถวหน้ากระดาน เพื่อค่อยๆกระชับพื้นที่
โอ้โฮ
แล้วคนไหนมีหน้าที่เคาะกองเคาะกลับเคาะไม้ให้เสียงดังตะโกนคือให้เขาตกใจแล้วให้เขาแบบค่อยๆล่นไปล่นไปเพื่อจะไปแบบอยู่ในที่จนมุมนะจะได้พอเขาปรากฏตัวมาจะได้ยิงทิ้งซะ
ครับ
ก็ไล่กันไปเรื่อยๆคือเขาไม่มียังไม่เห็นตัวเขาเนี่ยทางด้านผู้พันจิมก็แบบเขาเรียกว่าตั้งแถวหน้ากระดานไล่ไปจนกระทั่งเที่ยงวัน
อืม
ในที่สุดมันก็ไปจนมุมในจุดที่แบบจุดอับอ่ะ
ครับ
ในที่สุดเสือตัวนี้ก็ออกมาคือมันหมดทางไปแล้วอ่ะ
อา
ออกมาเพื่อที่จะสู้นั่นเองทางด้าน ผู้พันจิมเนี่ยด้วยความที่ว่าแกอยู่ข้างหน้าสุดเนี่ยแกก็เลยรีบประทับปืนเล็งไปที่เสือ ปังเข้าไปหนึ่งนัดปรากฏว่า ลูกกระสุนเนี่ย เข้าไปที่อกอย่างจัง
อืม
แล้วเสือก็สะดุ้งแล้วแต่ก็ยังไม่หมดฤทธิ์ยังกระโจนหลบเข้าไปในป่าอีกทำให้ทั้งหมดต้องกระชับพื้นที่ไล่ไปไล่ไปจนกระทั่งผู้พันจิมก็เลยบอกว่า
อืม
มันถึงทางตันแล้วล่ะเดี๋ยว เขาจะเข้าไปคนเดียวแต่ขอปืนสำรองไรเฟิลอีกกระบอกนึงเผื่อกระสุนหมดหรือบรรจุกระสุนไม่ทัน
ครับ
แล้วผู้พันจิมก็เข้าไปในแนวป่านั้นแกะรอยตามรอยเลือดตามรอยเลือดไปตามรอยเท้าไปจนกระทั่งในที่สุด ก็ไปเจอเสือจนตรอก
อืม
เขาก็เตรียมที่จะสู้นั่นเอง พอเห็นผู้พันเข้ามาปุ๊บเขาก็กระโจนใส่ โดยที่ว่าตัวเองก็บาดเจ็บด้วยผู้พันก็รีบลั่นไกคราวนี้เล็งแบบแม่นๆเลยปั้งเข้าไปคราวนี้ลูกกระสุน เจาะเข้าไปซ้ำที่อกอีกนัดหนึ่งเสือเนี่ย
ครับ
ก็ทรุดลงกับพื้นแล้วก็ค่อยๆหายใจแผ่วลงผู้พันก็เข้าไปแล้วก็ซ้ำไปอีกปั้งจนกระทั่งเสือนี้สิ้นฤทธิ์ไป
อืม
หลังจากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันเอาเสือตัวนี้ลงมาจากหุบเขานั้น
อืม
มาแล้วก็มาชันสูตรมาดูว่าทำไมเสือตัวขนาดนี้ถึงฆ่าคนได้เยอะขนาดนี้ ปรากฏว่าพอมาดูปุ๊บ ก็เห็นร่องรอยของเขาคือเขามีรอยโดนลูกกระสุนเดิมอยู่แล้วซึ่งรอยลูกกระสุนนั้นเนี่ยทำให้ ฟันบนฟันล่างทางด้านขวาเนี่ยเขี้ยวเขาเนี่ย ทางด้านบนเนี่ยหักไปครึ่งนึง
อืม
เขี้ยวทางด้านล่างเนี่ยกุดไปจนถึงโคน
ครับ
ซึ่งแบบเอ้ยโดนกระสุนแต่ ยังอยู่ได้จนขนาดนี้ ไม่มีร่องรอยของเขาเรียกว่า บาดเจ็บอะไรมากมายนะเพิ่งมาโดนยิงจะๆก็ตรงนี้นี่เองทำให้เขาเสียชีวิตแล้วเสือตัวนี้ถูกนำ ไปเก็บไว้สตาฟไว้เพื่อเขาเรียกว่าเป็นเสือที่ฆ่าคนและฆ่าคนไปกินเยอะที่สุดถึงจำนวนที่ Guinness Book บันทึกไว้ทั้งหมดเนี่ย436ชีวิตที่โดนฆ่าไปกินรวมทั้งเนปาลด้วยนะสองเขตนี้รวมเป็น400กว่าชีวิต
อืม
แล้วทางด้านผู้พันจิมคอร์เบตเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของคนในที่นั่นมากจนกระทั่ง เอาชื่อของเขามาตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติของอินเดียในอุทยานหนึ่งนั่นเอง แล้วเสือตัวนี้ถูกบันทึกไว้ใน Guinness Book ว่าครั้งหนึ่ง ล่าพื้นที่การล่าของเขาคือประเทศเนปาลแล้วข้ามมาฝั่งอินเดีย
อืม
จึงถูกตั้งชื่อตามเมืองที่เขาโดนยิงได้ก็คือเมืองจำปาวัด
ครับ
เขาเรียกกันว่าเสือหรือสมิงจำปาวัดนั่นเอง
อืม
ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะสามารถไปค้นต่อยอดได้
อืม
ในไม่ว่าจะเป็นโซเชียลหรือว่าจะเข้าไปดูใน Guinness Book of Record ก็ได้นะครับก็จะมีเรื่องราวของเสือตัวนี้ให้เห็น
ครับ
ว่ามันน่าสนใจว่าครั้งหนึ่งเขาเคยฆ่าคนไปกินมากมายขนาดนี้แล้วรูปที่ผมส่งไปให้มิเน่ดูเป็นรูปเสือที่ถูก
อืม อืม
เป็นซากเสือจริงๆนะ
ครับ
แล้วผู้ชายที่ถือปืนนั้นคือผู้พันจิมคอร์เบตนั่นเอง
อืม
ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันเป็นเรื่องราวจากต่างแดนความที่ว่า เขาเรียกมันว่าเสือปีศาจเพราะว่ากว่าจะล่าได้นี่ก็คนเสียชีวิตไปเยอะแต่ถ้าเป็นความเชื่อทางบ้านเราเนี่ยเราจะเรียกว่าโอ้โหกินสักขนาดนี้ก็ต้องเสือสมิงแล้วแหละใช่ไหมพี่
ครับ อืม อืม
แล้วก็
เออ
ด้วยความที่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ต่างแดนและน่าสนใจแล้วมันเป็นอีกหนึ่งมุมหนึ่งของเรื่องป่า
ครับ
แต่เป็นป่าทางฟากเขาซึ่งความเชื่อเขาหรือว่าอะไรของเขานี่ไม่เหมือนเราเขาก็จะมองไปอีกแบบหนึ่งแต่เราถ้าเป็นบ้านเราถ้ามาเกิดขึ้นแบบนี้ที่ป่าบ้านเราเนี่ย
อืม ครับ
รับรองว่าทุกคนต้องเรียกเสือตัวนี้ว่าเสือสมิงแน่นอน
เออ
เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากแฟนพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนในช่วงต้นปีแล้วก็มาเล่าให้พี่เนตรฟังด้วยครับ
โอ้โฮ ครับ อืม คือถ้าเราดูสารคดีหรือดูเกี่ยวกับ ประเทศอินเดียนะ จะมีเรื่องหนึ่งที่ ผมชอบดูมากนะครับเกี่ยวกับสารคดีในป่าทางแถบอินเดียนะครับ แต่มันก็มีเรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้นเป็นประจำประจำซึ่งมันเหมือนเป็น เรื่องหนึ่งเลยที่เขาต้องเล่ากันก็คือเรื่องของเสือเข้ามาขโมยเด็กไปกินในหมู่บ้านขโมยผู้หญิงที่ลงไปซักผ้าบ้างไปทำโน่นทำนี่ซึ่งมันก็ยังมีอยู่นะปัจจุบันนี้ยังมีอยู่นะ
อา ใช่ครับเขาบอกว่าพื้นที่ป่าของอินเดียนั้นยังสมบูรณ์แล้วก็
เออ อืม
ด้วยความที่ว่าเสือก็ยังออกมาหากินอยู่อย่างงี้แหละ
โอ้
เขาบอกว่าที่อินเดียเนี่ยการโดนเสือทำร้ายหรือฆ่าไปกินมันกลายเป็นเรื่องปกติเพราะว่าจะเกิดขึ้นทุกเดือน
โอ้ โอ้
มีให้เห็นเรื่อยๆประมาณนี้แหละครับ
ครับอื้อฮือ นี่แหละครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ทีเนี้ยลองนึกดูว่าเสือตัวหนึ่งเนี่ย สามารถกินคนไปได้400กว่าคนเนี่ยโอ้โฮนี่มันอะไรอะมันเยอะเกินไปถึงขนาดที่ว่า2คน3คน10คนเนี่ยผมก็ว่าเยอะแล้วนะ แต่อันนี้400นี่มันจับไม่ได้ และในสมัยยุคนั้นเนี่ยมันมีปืนแล้วนะ มันไม่ได้มีแบบยุคนี้นะเออไม่ได้แบบยุคสมัยนั้นอ่ะ24กว่าๆเนี่ยมีปืนแล้วแล้วปืนทันสมัยแล้วทางอังกฤษเขาก็มีแบบทันสมัยเนาะ
ใช่ครับ ครับ
แต่
ก็พี่เนทคิดดูว่าโดนล่าตั้งแต่เนปาลน่ะไม่มีใครล่าเขาได้แกะรอยไม่ได้จนกระทั่งชาวบ้านที่เนปาลขนานนามว่าเสือปีศาจ
400 กว่า เออมันน่าจะใช่อ่ะเออ
อืม ไม่จริงๆแล้วมันน่าจะโดนมาบ้างเนาะโดนยิงขนาดนั้น
เออ
แม้กระทั่งจนกระทั่งข้ามฝั่งข้ามแม่น้ำมาสู่เนี่ยสู่ เขาเรียกว่าจำปาวัดเนี่ย
อืม
ก็ยังจับไม่ได้จนกระทั่งต้องไปขอความช่วยเหลือจากทางอังกฤษซึ่งตอนนั้นปกครองอินเดียอยู่นั่นเองแล้วก็มีอาวุธทันสมัยกว่า
อืม ครับ
มีคนซึ่งเขาเรียกว่ามีความรู้ทางด้านธรรมชาติวิทยา
อืม
แล้วก็เป็นพรานด้วยมาเพื่อจะหยุดเสือให้ได้แล้วก็หยุดได้จริงๆเป็นเรื่องราวที่มัน
ครับ โอ้โฮ
ฟังแล้วมันเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีขนาดนี้
อึ้ง เออ
แม้กระทั่งชื่อของเหยื่อรายสุดท้ายรายที่436ซึ่งอายุ16ปีชื่อเปรมกาเทวีนั้นก็ถูกบันทึกไว้นะพี่มีตัวตนถูกบันทึกไว้แบบว่าเป็นเหยื่อรายสุดท้ายที่เสียชีวิตเพราะเสือจำปาวัดตัวนี้
เออ เอาละครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดขอบคุณคุณแรกด้วยที่โอ้โหอุตส่าห์ไปหาข้อมูลมาแน่นมากข้อมูลเนี้ยและข่าวเนี้ยผมเคยได้ยินแต่มันนานมาแล้วตั้งแต่สมัยที่เรายังเด็กๆอะนะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องสารคดีต่างๆเกี่ยวกับ ประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศเนปาลที่มีป่าเขาต่างๆแล้วก็เรื่องของเสือ
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องเล่าที่แบบแต่ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะโอ้โห400กว่าคนเนี่ย
โอ้โฮเยอะมากพี่
มันเยอะมากเยอะมาก
ผมสนใจตรงนี้ว่าทำไมเขา แล้วเขาหากินกลางวันพี่เขาล่ากลางวันนะ
อืม
เฮ้ยได้ยังไงคาบเสือคือบางทีคาบไปต่อหน้าต่อตาอย่างงี้แบบแล้วจับเขาไม่ได้เนี่ยนะ
มันแปลก อืม
แล้วอยู่มาได้แล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย400กว่าคนเนี่ยเกิดขึ้นในระยะเวลาร่วมๆ4ปี
โอ้โฮก็ไม่นานนะ
ที่เสือตัวเนี้ยออกล่าคนน่ะ
โอ้แต่
4ปีนะพี่
4ปีนี่จับไม่ได้หรือ ทำร้ายไม่ได้นี่โอ้โฮถือว่ามันโอ้โฮมันเป็นอะไรที่มันแปลกนะ
ครับ
เนาะ
จึงสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษแล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเสือทางต่างแดนที่มันน่าหยิบมาเล่าให้ฟังอะ
เออเออ
เผื่อบางคนเขายังไม่เคยได้รู้หรือว่า
ดีครับดีครับ
อ่
อืม
ยังไม่มีข้อมูลทางด้านนี้ก็ใครชอบเรื่องป่าก็จะได้เขาเรียกว่าอีกหนึ่งอรรถรสแหละที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงด้วย
อืม เออ อืม คือมีบันทึกไว้พูดง่ายๆอะ
ครับ
นะลงกินเน็ตบุ๊กนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ เออไม่ค่อยอยากให้ไปลงเลยอะเพราะว่ามันเป็นความสะเทือนอารมณ์ไงกับคนที่แบบเฮ้ยเสือตัวเดียวเนี่ยถึงขนาดที่ว่าล่าคนได้400กว่าคนเนี่ยโอ้โฮ
โอ้โฮ
เป็นสถิติที่ไม่น่าจำนะ
สุดยอดเลยอะแบบ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงๆอะไรเงี้ย
เออ เออเออ เอาละครับนี่คือเรื่องเล่าของคุณแรกฮะขอบคุณจริงๆที่ไปหาข้อมูลมาแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็มาเล่ากันได้รวมถึงเรื่องแบบนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะ ไม่เคยได้ยินหรอกเรื่องแบบเนี้ยเนาะ เออ
ครับ
นะครับ ขอบคุณมากๆคุณแรกที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะก่อนจะวางสายฮะฝาก
ครับพี่เนตร
นะสิ่งที่คุณแรกทำอยู่ด้วยนะครับเชิญฮะ
ก็ฝากเพจปีนโต๊ะด้วยนะครับของผมก็จะอยู่ในส่วนของรายการผีชื่อว่าปีนโต๊ะผีกลางวันแสกๆก็ทุกวันพุธ
อืม ครับ
1 ทุ่มนะครับก็
อา
น้องๆพี่ๆน้องๆที่ฟังรายการที่ชอบฟังชอบเล่าอยากเป็นผู้เล่าบ้าง
อืม อืม
ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าพอรายการออนปุ๊บทักแชทไปทางรายการทีมงานจะจัดคิวให้เล่าโดยที่สั้นยาวได้หมดเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณอาจจะเจอเองบ้างฟังมาบ้าง
อา อืม เออ
เป็นการทดสอบ skill การเล่าตัวเองเป็นการฝึกสมมุติว่าเฮ้ยยังไม่กล้าไปเล่ารายการใหญ่ๆมาคุยกับพี่แรกก่อนดีกว่าฝึกลองสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง
อืม อา อา
แล้วก็ ไปเล่าในรายการใหญ่ๆในต่อไปในอนาคต
ครับ ครับ
วงการเรื่องผีเราจะได้มีเรื่องสนุกๆกับนักเล่าหลากหลายสไตล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆนั่นเอง
อืม อืม เออ
เราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแหละเพราะเราก็ชอบฟังครับ
เออติดต่อทางไหนอะถ้าเกิดอยากไปเล่าไปอะไรเงี้ย
ก็ทุกวันพุธนะครับทุ่มหนึ่งก็พอรายการออนปุ๊บก็เข้าไปในเพจ
อืม
Facebook เลย ของปีนโต๊ะนะครับแล้วก็ทักแชทไปเลย
อ๋อ เออเออ
ในรายการแล้วก็เดี๋ยวทีมงานก็จัดคิวให้เล่าคือไม่มีคิวนักเล่าพี่
เออ เออ
ทักปุ๊บรอเล่าเลย
โอ้ดี
จนกว่าเวลาจะหมด
สนุกดีอย่างงี้เออก็แบบความหลากหลายนะเอออ้าวโอเคครับขอบคุณมากก็อย่าลืมติดตามเพจของคุณแรกด้วยนะครับชื่อเพจว่าปีนโต๊ะนะทุกวันพุธนะครับประมาณสักทุ่มหนึ่งทางเพจ
ครับ ครับ
Facebook นะก็เข้าไปดูแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเล่าเรื่องราวสั้นๆโน่นนี่นั่น เล่าได้เลยนะครับ ขอบ
ถือว่าไปซ้อมก่อนนะครับ
อืม อ่า อ่าโอเคขอบคุณมากครับคุณแรกนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
ครับสวัสดีครับพี่เนตร
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ